สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ โอ้ นานแล้วนะ ไม่ได้ออกมานะคะ หน้าบ้านลุง เนี่ย เนี่ยนานแล้วที่ไม่ได้ออกมานะทุกคน โอ้ย มัวแต่ยากลูกยากหลาน โอ้เสาร์อาทิตย์ก็ วิ่งทำนู่นทำนี่นะ ก็ตั้งใจอยู่แหละ หลายๆวันแหละ ตั้งนานแหละว่าจะมาก็แต่ยังไม่มีเวลามานะทุกคน รถใครเปิดอยู่ตรงนั้น ก็มาดูสิ่งนี้ของลุงช่างนะทุกคนว่า มันยัง เหลือไหมทุกคน ก็นานแล้วใกล้อยู่แต่ไม่ค่อยมีเวลาออกมานะทุกคน ก็ มาดูสิ่งนี้ลุงช่าง ว่าจะไปทำหน่อไม้ดองหน่อย โอ้ยไม่ใช่มันสูงหมดละบอพุ่นน่ะ ทุกคน โอ้ยมันเหลืองอลามเต็มกองหมดแล้วนะ อืม นี่ พลอยก็ใกล้บ้านอยู่นะแต่ไม่ค่อยมีเวลาเลยทุกคนเอ้ยนี่เดี๋ยว มันเหลืองอลามละ วันนี้พอดี แม่เขาหยุดก็เลยอ่ะ โอ้ยน่าจะบ่มีเนาะเบิ่งทรงแล้วบ่มีดอก สูงหมดแล้วบ่ เอ้ย เนี่ยถ้าเรา มาเอาเขาเรียกว่าอะไร พ้นช่วงของมันมันก็จะไม่มีนะ หน่อไม้อ่ะ เออไม่มีจริงๆด้วย มันสูงแล้วนี่แต่หน่อใหญ่มากนะทุกคน ดู โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนี่ย โอ้ย ต้นเท่าไอตัว พ่อพิงเลย แต่ละลำแต่ละท่อนแต่ละอันดู นี่ โอ้ย ว่าจะมาขอสักอันเอาไปทำหน่อไม้ดองสักหน่อย โอ้มันยาวหมดแล้ว ไม่ทันจ้อย เสียงพูดไข่ นี่มาดูหน่อนี้ก็บอกเอฟเลยใหญ่มาก ป้าดดิ เฮ้ยแต่หน่อต่ำๆนี่มันใช้ได้ไหม เนี่ย นี่ทุกคน ใช้ได้อยู่เนาะทำหน่อไม้ดองน่าจะพอดีแถวนี้ แต่อันนี้มัน นี่มันมันเหมือนมันจะแข็งนะ ดู แข็งหรือเปล่า โอ้นี่ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ มีไหมมีไหม ดูที่ต่ำ อันนี้ต่ำแต่มันอันนั้นเนาะ ต่ำแต่มันน่าจะแข็ง ดูก่อนดูก่อน มีไหมฝั่งนี้ เออฝั่งนี้ก็ไม่มี สูงหมดแล้ว น่าจะได้อยู่ตรงนั้นแหละ อันนั้นแหละอันเดียวแหละ โหมันสูงใหญ่ป๊อดดิ ลำนี้ยิ่งใหญ่อ่ะ ไม้ไผ่ยักษ์นะทุกคน โอ้ย อ่ะได้อยู่นะสองท่อนทุกคน เออก็พอแล้วแค่นี้ก็ได้กระปุกใหญ่แล้ว เฮ้ย โอเค ต้มหน่อไม้หม้อใหญ่เลยนะทุกคน ต้มหม้อดำเลยนะ หน่อไม้ไร่หม้อใหญ่เลย อันนี้พอดี อ่าอะไรนะ เออ จะฝากไว้ให้ลูกชายนะทุกคนพอดี อ่าเพื่อนรุ่นพี่เขามาจากระยองเนาะ อ่าก็มาวันแม่นะคะก็มาหาหมอด้วยนะมารักษาตัวนะคะเนื่องจากอ่า เขาทำงานแล้วเขาเป็นภูมิแพ้นะคะเนาะ ก็เลยมา หาหมอด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยมาก็จะฝากเขากลับไปนะคะระยองพรุ่งนี้เขาจะกลับนะคะก็อ่าไม่มีอะไรหรอกบ้านป่าของเราก็มีแต่หน่อไม้นี่เด็กนี่ ก็ เป็นหน่อไม้ไร่นะคะพ่อแทนก็ไปเอาตั้งแต่เช้าเลยนะ นี่ขึ้นเขาไปเอาตั้งแต่เช้าไปเอานู่นนะคะ เขาเรียกอะไร อ่าห้วยประสานนู่นเลยนะทุกคน ก็ได้หม้อหนึ่ง นี่แล้วก็ต้มนะต้มให้สุกเลยเราก็ จะไอใส่เขาเรียกอะไร ใส่ลังโฟมเนาะไปพรุ่งนี้ เพราะว่าถ้า เราไม่ใส่เนี่ยมันจะเก็บไม่ได้นานมันจะเสียไวนะ เพราะอากาศร้อน แต่อันนี้คือไม่ใช่ต้มอัดนะคะทุกคน อันนี้คือต้มสุกเอาไปพร้อมได้ทานได้เลยโอ้ย มันเดือดแรงมากเลย ไฟดับแล้ว ออกก่อน นี่ ต้มหม้อใหญ่แบบนี้เลยนะทุกคน เราก็แบ่ง ทำเป็นเส้นๆด้วยนะ อันนี้คือทำเป็นเส้นนะเราก็ สามารถ ทำห่อหมกได้แล้วก็เอาไปผัดได้อันนี้ก็คือ เนี่ย นี้ ก็สามารถเอาไปแกงได้นะทุกคน เรานึ่งให้สุกก่อน แล้วไปพอดีถ้าอยากจะแกงก็ทำเมนูแกงเลยอันนี้ก็เมนูผัดนะหรือเมนูห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูอะไรก็ได้นะคะประมาณนี้เนี่ยก็มีแต่หน่อไม้นี่แหละก็ อ่า เดี๋ยว มีอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูนะว่าพ่อแถนจะไปหาอะไรบ้างให้ ลูกชายเพื่อน อ่ะเดี๋ยวแอดก็จะเตรียมของพรุ่งนี้เช้าแต่เช้าเลยนะคะพอดีน้องก็จะเดินทางนะอยู่ ช่วงสองโมง สองโมงกว่าๆเนาะกินข้าวเช้าแล้วก็เดินทางนะคะเดี๋ยวแอนก็จะเตรียมของแต่เช้าแล้วก็ เราก็ เตรียมเดินทางกันต่อ พรุ่งนี้นะคะก็ เราก็ไป ลุ้นนะคะกับ นายช่างของเรา เนาะ นายช่างใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะโอ้มากหน้าหลายตามมากๆเลยที่ไปที่นู่นเนาะ ทุกคนก็รอลุ้นรอรอโอกาสนี้นะ เราก็ไปฟังพร้อมๆกันเนาะว่าจะออกมายังไงนะคะก็ ก็ขอให้ เป็น คำตอบที่แบบ ที่ทุกคนได้ยินแล้วแบบดีใจสุดๆนะคะ ก็ขอให้เป็นแบบนั้น อ่า อ่าเดี๋ยวแอดพรุ่งนี้เช้าก็จะเตรียมของแต่เช้าเลยนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะติดรถไปกับพ่อออฟนะพรุ่งนี้เราเดินทางร่วมเดินทางไปกับพ่อออฟนะคะ พ่อเปานะคะแม่ออฟนั่นเองนะคะเราก็ทีมเราก็จะน่าจะมีแอดเบนนะคะแล้วก็ เห็นเบนบอกว่าเจ้ยก็จะไปด้วยนะพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูว่าใครไปบ้างนะคะทุกคน เออก็เตรียมของวันนี้นี่แหละนะคะก็ ทั้งต้มทั้งนึ่งไว้เนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่กรุงเทพแล้วมันหายากมันก็มีอยู่ซื้อก็พอมีอยู่เนาะแต่มันก็ อ่ะเขาได้มากันแล้วก็เออฝากไปเลยนะคะก็ฝากน้องเข้าไป นะคะก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ